แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอกล่าวเออพูดถึงผู้สนับสนุนในช่องของผมกันสักหน่อยนะผมเลยจะมาแสดงรายชื่อให้ฟังว่ามีว่ามีใครกันมาให้ดู โดยผู้สนับสนุนเบื้องต้นตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่ได้แก่เอ่อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอ ห้า อาร์ โอ วี ห้าศูนย์ห้า กับเอ่อ Big Channel ที เอช Game เอ็ม เอ Admin ครับผมนะครับอ่ะ ก็ยินดีต้อนรับสู่การเป็นผู้สนับสนุนครับผมนะแล้วก็สำหรับเอ่อคนที่ต่ออยู่ก็ขอบคุณทุกคนที่ต่ออยู่ด้วยครับผมสำหรับคนที่ต่ออยู่นะฮะอ่ะโอเคเนาะ ส่วนผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็จะมีเจสันไฟห้าสองสามสามกิจสตูดิโอทีวีโอเวอร์เรดเบอร์ลินแซด โอ ซี เค หนึ่งเก้าแปด ไทยคุงเกมเมอร์มหาสมุทรราชฤทธิ์นิวบีคุง คิง ที เอช ตินคุง โอ พี Gamer แล้วก็คนอัปเกรดใหม่ก็คือ P Creative and Review ครับผม เอส เอส Bell ซาซาห้องดนตรี ครูสุภชัยสำหรับทุกคนที่เออเข้ามาเป็นเออผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงครับผมนะฮะอ่ะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจสนับสนุนช่องผมสามารถที่จะกดปุ่มสมัครข้างๆปุ่มติดตามได้ผมเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนก็ผมก็จะได้ป้ายสนับสนุนแล้วก็รูป emote ที่ผมวาดขึ้นมาเองครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับผม โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Time ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมจะมาทำคลิปกับผมนะฮะ แจกกับผมนะฮะ แล้วก็สอนลงกับผม add-on ใน Minecraft PE ครับผมหรือ Minecraft Bedrock นะฮะอ่าลงได้ในทางเออเอ่อ พี ซี ครับผมอย่าง Windows สิบนะฮะ แล้วก็เล่นในมือถือได้ทางเออในส่วนของตัว Android iOS ครับผมนะฮะ ส่วนเกมคอนโซลสามารถที่จะเข้าร่วมเซิร์ฟที่ลง add-on ตัวนี้ได้ครับผมนะฮะ อ่ะโอเคเนาะ ทีนี้ผมว่าเอาตัวนี้คือเอาอะไรครับผมจริงๆตัวนี้ผมเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้แล้วผู้ชม แต่ว่าเนี่ยเขาทำการอัปเดตใหม่นะฮะ อ่ะซึ่งเขาก็ต้องการเปลี่ยนแปลงวิธีการลงไปนิดนึงครับผมนะฮะ ซึ่งผมก็จะมาสอนด้วยผมว่ามันลงไงเนาะนะฮะ โอเคครับผม ซึ่ง ว่าตัวนี้มีชื่ออะไรครับตัวนี้มีชื่อว่า Add-on Minecraft Dungeon Replica หรือ Add-on Minecraft Dungeon นั่นเองครับผมก็คือเพิ่มของจากเอ่อ Minecraft Dungeon นั่นเองครับผมนะฮะจากเกมนั้นนะฮะ อ่าซึ่ง แล้วก็จะไปดูกันหน่อยว่าอัปเดตใหม่เขามีอะไรบ้างแล้วก็มาดูกันนะผมโอเคนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะให้ดูว่าผมคือเจ้านี้เจ้านี้เป็นเหมือนเป็นของตกแต่งใหม่ครับผมเจ้านี้คือ dummy นะฮะเป็นหุ่นซ้อมมาแล้วผมเอาไปทดสอบนะฮะไว้ตีเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะในเกม Minecraft Dungeon มันเป็นเหมือนหุ่นที่ไว้ทดลองว่า damage เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะโอเคนะส่วน เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็ยังเออแลกของไม่ได้เหมือนเดิมครับผมเซ็งมากเลยนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็ต่อมาผมอันนี้เป็นพวกของใหม่ครับผมนะครับนี่นะฮะก็จะมีส่งตัวพวกเอ่อ artifact ครับผมก็จะมีส่งตัวเอ่อ Totem of Regeneration เอ่อ Totem of Shielding ครับผมนะฮะอ่ะแล้วก็มีพวกอาวุธใหม่ต่างๆ ก็จะมีเอ่ออันนี้เป็น Firebrand อ่ะ Witwin Axe อ่ะ Broadsword Claymore Claymore มีแต่ที่ดาวแล้วก็มาอีเอ่อ Cutlass อ่ะ Double Axe อ่ะอันนี้เลยเนี่ย Iron Double Axe ครับผมนะฮะอันนี้เป็น Label ครับผมนะฮะอย่ารู้มาจากไหนนะฮะแล้วก็ Heart Stealing ครับผมดับ Regen เนาะนะฮะอ่ะโอเคนะแล้วก็จะมีม็อบใหม่ก็คือให้ดูครับมอบตัว Gold Key กับ Diamond Key ครับผมนะฮะอ่ะมาสองตัวเนาะอาวุธผมเอาอันนี้มาละกันนะผมนะฮะผมชอบอันนี้สุดมันดูเฟี้ยวดีนะฮะอ่ะ โอเคครับผมไปถามว่า artifact นี้ใช้ยังไงครับผมนะก็คือถ้าเกิดว่าคุณทำการเออ วางมันไว้บนพื้นครับผมอย่างเช่นผมวางเออเจ้าตัวไอ้ Totem of Regeneration มันไปปุ๊บเนี่ยครับผม ถ้าเกิดคุณในระยะของมันเนี่ยมันจะทำการเออ regeneration ให้คุณครับผมคุณในระยะมันนะไม่จะว่ากี่บล็อกครับผมนะฮะอ่ะ โอเคเหมือนประมาณ สี่บล็อกครับผมนะฮะอ่ะแล้วมันจะอยู่ชั่วคราวก็หายไปครับผมนะฮะอ่ะ แล้วก็ส่วนเอ่อ Totem of Healing เนี่ยครับผมนะฮะเดี๋ยวเราดูทำอะไรได้ผมปึ๊บ เหมือนมีอะไรบางอย่างคุณผู้ชมครับเหมือนเป็นเขต อาคมมันสักอย่างคุณผู้ชมฮะอ่า ซึ่งนี้ผมว่าน่าสนใจครับผมเพราะว่าจริงๆอันเนี้ยมันเป็นเหมือนถ้าเป็นในเกมมันจะเป็นเหมือน barrier ให้ผู้เล่นเออ ให้ศัตรูเข้ามาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะซึ่งมันจะมันจะ work ไหมครับผมนะฮะโอเคเนาะต่อมาที่ผมจะลองคือส่วนของตัวเออ Diamond Key ครับผมนะกุญแจ diamond ครับผมปุ๊บนี่นะฮะอ่ากุญแจทองผมก็เป็นกุญแจผมที่เราต้องเอาเออไปใส่ครับผมนะครับ ตอนนี้เหมือนเรายังเอากุญแจเนี่ยใส่กระเป๋าไม่ได้ครับผมมาคือปกติเราต้องตีมันแล้วมันจะขึ้นบนหลังเราตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ครับผมยังเป็นแค่ กุญแจธรรมดาเขายังไม่มีประตูที่ใช้กุญแจครับผมนะฮะโอเคเนาะ ส่วนขวานเนี้ยผมจะมาลองหน่อยครับผมนะฮะอ่ะ มีอะไรให้ลองไหมคุณผู้ชมครับผมลองกับเอออะไรดีผู้ชมลองกับวัวแล้วกันนะฮะว่าขวานนี้ damage แรงขนาดไหนผู้ชมครับอ่ะ ปุ๊บ one shot วัวตายน่าจะเกินแปดแน่จริงๆน่าจะสิบกว่าเลยมั้งผมว่านะวุฒ dungeon เนี่ยน่าจะรุนแรงอยู่ครับผมนะฮะพอกัน netherite อะไรอย่างนี้เนาะนะฮะ โอเคครับผมทีนี้ผมขอเก็บเออของที่ไม่ใช้ก่อนละกันนะเพราะว่าผมจะทำการเออไปลองสู้กับม็อบใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาครับผมนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยน game mode ด้วยผู้ชม โอเคนะครับทีนี้ผมก็ทำการเปลี่ยน game mode เป็น game mode เอ่อ survival เลยเนาะนะฮะซึ่งผมจะมาลองสู้กับม็อบใหม่ดูครับผมนะฮะอ่ะ โดยผมก็ทำการแยกกล่องไว้นิดนึงครับผมโอเคนะด้วยกล่องแรกผมจะเป็นพวกเอ่อ Pillager กับ Vindicator เนาะนะครับจะดูส่ง Pillager กับ Pillager ก็จะมีชุดใหม่ตั้งแต่ Pillager ใส่ชุดเกราะสีน้ำเงินกับ Pillager ที่ใส่ชุดเกราะเออสีเหลืองครับผมนะฮะลองเสกมาสู้ดูผู้ชมครับ ฝนตกไม่เป็นไรนะฮะเข้ากับบรรยากาศดีผู้ชมเดี๋ยวลองเสกมาดูผู้ชมครับ ปุ๊บนี่ครับผมนี่ Pillager สีน้ำเงินครับผมนะครับ ยิงมาครับผมนี่นะฮะอ่านี่ผมใส่เกราะ netherite อยู่ก็ยิงเป็น เหมือนเออหน้าไม้ธรรมดาครับผมนะฮะก็ยิง netherite ไม่น่าเข้าครับผมนะฮะอ่ะ นี่เอาเอาในกันบล็อกได้ผู้ชมลองตีผมปุ๊บหนึ่ง สองสามสามทีตายครับผมนะฮะแล้วน่าจะประมาณยี่สิบกว่าจะไม่ผิดนะฮะจริงๆมันมีข้อมูลบอกอยู่ครับผมนะฮะอ่ะ โอเคต่อมาผมจะลองชนิดสีเหลืองบ้างผู้ชมครับอ่ะสีเหลืองครับผม ปุ๊บนี่ครับผมเหมือนชุดเกราะทองอะไรอย่างนี้เนาะนะฮะเมื่อกี้น่าจะเป็นเกราะเพชร ก็เหมือนกันนะผมนะครับนี่นะฮะอ่ะก็ยิงมาครับผม ปุ๊บก็เหมือนกันนะผม damage เอ้ยแต่นี่ยิงเข้าผู้ชมไอ้นี่ยิงเข้าเว้ย เออเนี่ยยิงเราเข้าเราผู้ชมครับอ่า ตัวเกาะน้ำเงินยิงไม่เข้าแต่ตัวเกาะนี้ยิงเข้าครับผมนะฮะอันตรายเรื่องผู้ชมครับ เมมเต็ม เนี่ยผมปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะเข้าไปก็จะมีการ drop ของมาเนาะ โอเคนะครับทีนี้ก็ทำการเออเคลียร์สภาพอากาศเรียบร้อยแล้วผมนะฮะอ่ะทีนี้ต่อมาเราพวกถึงพวก Vindicator กันบ้างก็จะมีเอ่อตัว Vindicator Chef ก็ผมนะฮะอ่ะ Vindicator ใส่ชุดเกราะสีม่วง Vindicator ใส่ชุดเกราะสีน้ำเงินอ่ะ Royal Guard แล้วก็ Enchanter Enchanter จะเป็นม็อบที่พิเศษหนึ่งนะครับสุดท้ายของเออตัวเออในโหมดของ Vindicator กับ Pillager นะผมจะลองสู้กับเออเจ้าตัวเออ Spawn เออ Vindicator Chef ของคุณผู้ชมครับนี่นะฮะเป็นเชฟจริงด้วยผู้ชม ปุ๊บอ่ะบล็อกตีผมปุ๊บอุ้ยตีแรงอยู่นะที่เขาด้วย อู้ไม่ธรรมดาเนี่ยนะฮะ โอ้เขาไม่กันนี่คือเขาตีออกไปเรื่อยคือเป็นตัวที่ ว่องไวหนึ่งผู้ชมฮะตีไปหนึ่ง สองโอเคแต่ไม่อึดมากนะฮะอ่ะก็สองทีตายครับผมนะด้วยเออต้องใช้ไอ้เจ้าเนี่ยไอ้ Firebrand เนี่ยสองทีครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ แถม drop อาวุธมันเป็นส่งตัวเลเบอร์ครับผมนะฮะที่มันอยู่ในกล่องแต่แรกด้วยเดี๋ยวลองใช้ด้วยผู้ชมฮะอ่ะ เราจะลองเสกเจ้าตัวเออ Purple Villager นี้เสกเกาะผู้ชมครับไอ้นี่นี่ตีแรงนะผู้ชมปุ๊บอุ้ยตีแรงนะ ตีนี่อะไรเข้านี่ก็ไม่ธรรมดาผู้ชมปุ๊บหนึ่งสองสาม สี่ รู้สึก damage ของนี้จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะอ่ะของเจ้าตัวไอเนี่ยไอตัวที่ ไอตัวที่ Pillager ใช้มันตีแทบไม่เข้ามาใส่เกาะเหมือนกันคุณผู้ชมฮะอ่ะผมก็ใส่เกาะผมใส่เกาะนะฮะ ผมใช้นี่ดีกว่าคุณผู้ชมครับปุ๊บ ปุ๊บโอเคตายคุณผู้ชมฮะนี่ drop iron axe double iron axe double axe นะฮะอ่าคือเข้าบริมัน drop ของคุณผู้ชมต่อมาผมจะลองสู้กับ Blue ว่าผมนะฮะอ่ะ Vindicator ชุดเกราะสีน้ำเงินเนาะปุ๊บอ่ะนี่ครับผมมา ปุ๊บ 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 ก็ตีเขาตีเขาหนึ่งหลอดเดี๋ยวผู้ชมมันตีเข้าผมหนึ่งหลอด เฮ้ยนี่ไม่ธรรมดาแล้วนายต้องนายต้องตายจริง หนึ่ง สองสามโอ้สี่ห้า หกหกทีครับผมด้วยขวานนี้ damage จะเบากว่าเออตัว Firebrand เนาะ Firebrand มันของ legend เนาะ เราผมจะลองสู้กับโรยกะโรยกะบอกเลยว่าตีแรงมากโรยกะถ้าเกิดว่าเราไม่ติดเกาะคือมัน instant kill เลยนะฮะอ่ะ นี่คือแบบ ตีเข้าที่สามหลอดผู้ชมอุ้ยตายจริงแต่เอาโอ้ตายผู้ชมฮะ เผลอนี่ตายได้ผู้ชมฮะอ่าบอกเลยว่าตัวนี้นี่ต่อชุดเกราะ Netherite นี่คือแบบก็ยังถ้าเราตายได้นะฮะอ่ะทำให้ระวังครับผมโอเคผมจะใช้ Firebrand สู้เขาเลยผู้ชมครับ มันใช้ไอตัวเนี่ยไอตัว mace ครับผมนะไอตัวที่เป็นกระบองไอตัวที่เป็นเหมือนลูกตุ่มอ่ะที่มันติดหน้ากระบองโอเคลองสู้สี่ละห้า หก เลือดเขาแปดสิบกว่านะจะไม่ผิดครับผมก็ค่อนข้างอึดอยู่นะนะฮะอ่ะก็นี่ถึงใช้ Fire Mage ถึงจะพอสู้ได้ให้ผมนะฮะอ่ะ ต่อมาสุดท้ายครับผมนะครับอ่ะเจ้าตัวเออ Enchanter ครับผมนะฮะอ่ะผมจะสิหักมาด้วยผมฮะ Enchanter ปุ๊บ ปกติเจ้านี่มันไม่ทำไม่มันไม่ทำอะไรมันไม่ทำ damage กับเราคุณผู้ชมครับอ่ะมันทำไหมเนี่ยทำได้เราอะ เหมือนจะทำ damage กับเราไม่ได้ครับผมนะครับทำได้อยู่แต่ว่าเหมือนจะตีช้านะฮะอ่ะเหมือนต่อยธรรมดาครับผมนะฮะอ่ะ โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเขามีลูกน้องคุณผู้ชมครับปุ๊บปุ๊บนี่ลูกน้องเขาจะมี buff ขึ้นมาคือตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำการ buff ก็ผมตัวลูกกระจอกนะฮะให้โหดขึ้นครับผม นะฮะนี่ครับผมนี่ตีตีทังเกอร์นี่เป็น คุณพยายามลองตีว่าหักผู้ชมปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอเคครับผมนี่ก็ยังฮักแต่ว่ามัน buff ขึ้นละถ้าเกิดว่าไป buff พวกตัวโหดอะอย่างเช่นพวกไอตัวระยะกาศผมว่าน่าสู้ยากอยู่ครับผมนะเดี๋ยวลองสู้เขาบ้างผู้ชมครับ หนึ่งสองก็ไม่อึดมากเท่าไหร่ครับผมนะฮะอ่ะส่งตัวเออ Enchanter ครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขอเก็บอาวุธที่ไม่ใช้ก่อนละกันนะฮะอ่ะคงไม่ได้ใช้พวกเนี้ยนะฮะผมใช้ Firebrand ผมดีอยู่แล้วผมชอบ Firebrand สุดนะเฟียวดี ต่อมาผมจะให้ดูเป็นพวกเอ่อ undead กันบ้างครับผม undead ก็จะมีเอ่อ Necromancer ครับผมนะฮะอ่ะแล้วก็มีอีกสองตัวมาจาก ดี แอล ซี ก็เป็นเอ่อ Mossy Skeleton แล้วก็ Jungle Zombie ครับผมนะฮะอ่ะ ผมจะลองเอ่อเสกเจ้าตัว Necromancer มาก่อนผู้ชมครับปึ๊บนี่ Necromancer ครับผมหน้าตาแบบนี้เขาจะเสกเออเป็นลูกน้องมาผู้ชมครับอ่าต้องรีบทำการเออ เก็บเขาก่อนผู้ชมก่อนที่เขาจะเสกน้องมาผมตีเป็นหนึ่งทีครับผม สองทีโอ้โหอึดอยู่นะเนี่ย สามโอ้ สี่ โอเคแต่เมื่อกี้เหมือนเริ่มผมติดสีทองเฉยเหมือนแสดงว่าเมื่อกี้ stat มันน่าจะให้แบบทุกคนนะ เดี๋ยวผมใช้เออตัวนี้ผู้ชมฮะใช้ Help Shooting มา นี่ครับผมมันจะเข้ามาไม่ได้ครับผมนะฮะเข้ามาได้ช้าลงเนาะ ผมก็สามารถที่จะจัดการได้ครับผมนะครับตอนนี้มันเข้ามาได้อยู่ โอ้โหอีกแล้วละอืม Necromancer สู้ยากจริงผู้ชม โอ้ตายครับผมนะฮะผมตายแล้วผู้ชมครับโอเคตายสองครั้งเนาะ Necromancer จริงๆมันไม่ได้อึดนะ ก็ไม่ได้เก่งนะแต่แต่นี้มันสู้ยากจริงผู้ชม โอ้ เจ็ดโอ้ผมตายผู้ชมโดนมันยิงมันตีไกลด้วยผู้ชมฮะ Necromancer เนี่ยครับผม กับลืมครับผม มาลองดูผู้ชมปุ๊บ โอ้สู้ลำบากจริง โอเคเรียบร้อยกว่าเขาจะตายผู้ชมครับโอ้โหบอกเลยว่า ใช้เวลาสู้อย่างนานนะถ้าเป็นในถ้าแต่ถ้าเป็นในเนี่ยในใน dungeon นี่บอกเลยตัวนี้นี่เป็นตัวดูดเลือดถ้าคุณมี enchant ดูดเลือดบอกเลยว่าปั๊มเลือดมันนะจริงๆเพราะว่า ซอมบี้เราสามารถดูดเลือดได้ผู้ชมครับนี่ครับผมนี่ก็มี drop ของเนาะนะฮะอ่ะโอเคนะฮะแล้วมัน drop อะไรเนี่ยผู้ชม drop emerald นะฮะอ่ะถ้าล้มตัวเออ ล้มไอตัวนั้นได้ผมไอตัว Necromancer ได้จะ drop emerald ออกมาตรงจะลองเสกเจ้าตัว Mossy Skeleton ดูผู้ชมครับอ่ะนี่ครับผม ก็ยิงธนูธรรมดาเนาะก็เป็นเหมือน skeleton ธรรมดาตัวหนึ่งนี่แหละผู้ชมฮะปุ๊บ ปุ๊บก็เป็น skeleton ธรรมดาตัวหนึ่งครับผมไม่มีอะไรพิเศษเนาะนะฮะ ต่อมาตัว Jungle Zombie ตัวนี้ผมบอกเลยตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษอยู่ครับผมนั่นคือคุณโดมันตีครับผม คุณติดพิษนะฮะอ่าก็ระวังนิดนึงครับผมในการสู้กับเจ้าตัวเอ่อ Jungle Zombie ครับผมแล้วก็มันไม่ไม่ตอนกลางวันในสองตัวนั้นนะผมนะฮะอ่ะโอเคนะทีนี้ ผมจะพาไปดูเอ่อ อีกหมวดหมู่หนึ่งคุณผู้ชมครับอ่าเป็นหมวดหมู่พิเศษเป็นพวกบอสอะไรอย่างนี้แหละคุณผู้ชมฮะไม่รู้จะสู้ไหวไหมเนี่ยคุณผู้ชมครับตัวธรรมดาผมยังแทบตัวไม่รอดเลยนะฮะ โอเคครับผมเก็บของที่ไม่ใช้ก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ ธนูไว้หน่อยก็ดีครับผมเผื่อต้องตีไก่นะผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ แล้วก็ต่อมาในกล่องนี้จะเป็นกล่องพิเศษครับผมนะครับนี่นะฮะก็มีเอ่อตัว Redstone Monstrosity กับเอ่ออีกตัวนึงคือ Arch Illager ครับผมนะฮะอ่ะ ตัวตัว Monstrosity เนี่ยก็หน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมครับเป็นเหมือน Golem Redstone แต่เป็นเวอร์ชันหัวหน้าคุณผู้ชมครับ อะไรเนี่ยท่านผู้ชมครับ จริงๆท่านี้มันเหมือนนี่ครับผมมันเรียกลูกน้องมาอ่ะ โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้ตีแรงมากคุณผู้ชม ผมไม่ได้ตีผมตายก่อนเฮไลท์คุณผู้ชมครับ โอ้อันนี้คือตีมัน โล่พังวะเนี่ย ยังไม่แตกไม่แตกหายแตกโอเคคือว่าเป็นศัตรูที่สู้รับมือยากคุณผู้ชมครับ บอกเลยว่าอือหือ โล่ผมแตกคุณผู้ชม โอ้โหแล้วมันคือเสกยังมาเยอะเนี่ยสู้สู้ไม่ได้คุณผู้ชมฮะ ต้องมีธนูมั้งถึงจะสู้มันได้ จะพวกนี้จริง โอ้ขนุนที่ยิงเข้าทีนิดเดียวคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าสู้ลำบากมากคุณผู้ชม อย่าเป็นจะหมดแล้วคุณผู้ชมฮะจะสู้ไหวสู้ไม่น่าไหวตอนนี้ไม่พอคุณผู้ชมฮะบอกเลยเดี๋ยวมันจะยาวด้วยคุณผู้ชมนะฮะ โอเคเรียบร้อยไปกันหมดเลยเนาะ นี่ครับผมนี่ก็คือเจ้าตัว Redstone Monstrosity รู้สึกว่าเหมือนพอเรา พอยังอยู่เนาะพวกนี้ก็ยังอยู่ผู้ชมฮะบอกเลยว่า อันตรายมากครับผมนะฮะได้สู้กับเจ้านี่เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Arch Illager ครับผมนะฮะเป็นตัวหัวหน้า Illager เนาะนะฮะเป็นตัว Final Boss นี่แหละของถ้าหลักนะปึ๊บ นี่ครับผมนี่นะฮะโดยถ้าเกิดว่าเราสู้เขาเขาเสกน้องมาสู้กับเราคุณผู้ชมฮะผมจะลองเสก Villager มาดูว่าเขาจะมันติดกับ Villager ไหมอยากลองคุณผู้ชมฮะโอเค Villager ขอโทษนะนายต้องเป็นเหยื่อน่าสงสารของเราวันนี้ ว่าวิลเลว่ามันเจ็ด Villager นะตัวเนี้ย นี่ครับผมเป็น Villager ปุ๊บนี่มันเรียกน้องมาคุณผู้ชมครับซึ่งมันจะเรียกอะไรก็ได้ออกมาบางทีอาจจะเรียกเป็น Redstone Monstrosity อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะอ่ะ โอเคตัวผู้ชมครับนี่ก็เสกลูกน้องมาสู้กับผมนะครับเลือดเขาพันสองนะตัวนี้เลือดเขาอึดนะฮะ บอกเลยว่า ต้องใช้เวลานิดนึงครับผมถ้าเกิดไม่มีของพวกนี้นะต้องสู้กันนานนะจริงๆไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็โหดเอาเรื่องคุณผู้ชมฮะ โอเคครับผมจริงๆมันมีม็อบอีกตัวนึงยังไม่ให้ดูเนาะนะฮะก็เป็นส่วนของตัวเออ น่ารักรักตัวหนึ่งครับผมนะคือเจ้านี่ครับผมนะฮะตัวไหนนะอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเนี่ยมันเนี่ยนะฮะ นี่ครับผม Cauldron Slime ครับผมนะฮะอ่ะมันเป็นลูกน้องกับเออจองบอสของบอส Cauldron ครับผมนะครับก่อนมันเป็นมันไม่ใช่ตัวเนี้ยคราวนี้มันเปลี่ยนเป็นไอตัว slime แล้วผู้ชมครับเซฟไปไหนเนี่ยอยู่นี่ครับผมนะฮะ ไอ้นี่ครับผมจริงมันตีไกลแต่ว่าถ้าเป็นในเกมเนี้ยมันวะในมันตัวมัน warp ได้ครับผมนะฮะ เป็นอะไรที่ประหลาดหนึ่งครับผมนะครับเป็น slime นี้ warp ได้ผู้ชมแล้วก็ไม่ได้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 เปาะด้วยนะเขาค่อนอึดนะ รอดจากไอ้นี้ได้นี่คือแบบ ก็ถือว่าอึดระดับหนึ่งเลยนะสองทีตายผู้ชมโอเคไป นะฮะก็ประมาณนี้ครับผมส่งตัว add-on ตัวนี้เนาะนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการลงลงไงแล้วก็ไปดูกันนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเริ่มทำการเอ่อสอนโหลดแล้วก็สอนลงเจ้าตัวเอ่อ add-on ครับผมนะฮะ Minecraft Dungeons Replica หรือ add-on Minecraft Dungeons เนาะเป็นเวอร์ชันใหม่ครับผมนะครับ ซึ่ง ตอนนี้คนทมมาทำคลิปสอนลงใหม่อีกครั้งเนื่องจากว่าอ่าคราวก่อนเนี่ยวิธีการลงมันคราวก่อนวิธีการลงมันลงอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยเขาทำการเปลี่ยนวิธีการลงใหม่ครับผมมันก็ต้องมานะฮะอ่ะโอเคเนาะโดยสิ่งแรกคือกดมาที่ลิงก์นี่แหละผมก็จะมาเจอกับเอ่อเว็บ เอ็ม ซี พี ที แอล ผมก็เป็นเว็บที่คนทำเอาข้อมูลมาลงนี่แหละครับผมนะฮะรวมถึงลิงก์ดาวน์โหลดด้วยเนาะนะครับจากนั้นคุณทำการเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมนะฮะ นี่มีข้อมูลต่างๆ ใครสนใจอ่านอ่านได้ครับผมนะครับอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้เลื่อนลงมาครับผมปึ๊บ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  เลื่อนลงมาเรื่อยครับผมพอตอนนี้ข้อมูลมันเขาเพิ่มมาเยอะแล้วเนาะนะฮะก็ข้อมูลค่อนข้างเยอะนิดนึงผู้ชม โอเคเลื่อนลงมาครับผม ปุ๊บเจอนี่ครับผมว่าดาวน์โหลดครับผมก็จะมีสองอันก็จะมีแบบ zip กับแบบ เอ็ม ซี Pack ให้เรากดตรงเป็น เอ็ม ซี Pack ครับผมอยู่ข้างล่างครับผมนะครับปึ๊บ นะฮะอ่ะก็จะขึ้นเอ่อ MediaFire ขึ้นมาครับผมนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดไปครับผมนะครับปึ๊บนี่นะฮะทีนี้ อันเนี้ยมันโหลดเป็นไฟล์ zip มันไม่ใช่ไฟล์ เอ็ม ซี Pack แบบจริงๆอ่ะมันเป็นไฟล์ zip มาก่อนครับผมนะฮะไอเบต้องเออทำการเออ ไปแก้ไขลงไฟล์เนี้ยผมไปเปิดไฟล์ในเอ่อแอปเบราว์เซอร์ไฟล์ของเราครับผมนะฮะอ่ะผมไปใช้อ่าตัว ES File Explorer ครับผมนะครับอ่าก็ได้การเออใช้ในการสอนลงนะฮะอ่ะโอเคนะทีนี้ก็ไปที่เออที่คุณดาวน์โหลดไว้ครับผมนะครับปึ๊บ ดาวน์โหลดครับผม นี่ก็เจอกับเออเจ้านี่ครับผมเป็นไฟล์ zip นะฮะ Dungeon Replica ครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนี่ยผมจะต้องกดเปลี่ยนชื่อครับผมนะครับปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเออตรงเออ dot zip ก็ผมเป็นเอ่อ เอ็ม ซี นะฮะ เอ็ม ซี add on แล้วกดตกลงครับผม ปึ๊บนะผมก็กดแตะที่ไฟล์นี้ ปึ๊บ จากนั้นก็เลือกไปที่ Minecraft แล้วก็ไปเท่านั้นครับผมนะครับ โอเคแล้ว import ครับผม อันนี้ import ตัวเอ่อ resource pack เสร็จแล้วผมนะครับอ่า ตอนนี้ก็ import ตัว resource pack เสร็จแล้วเหมือนกันครับผมนะฮะนี่เรียบร้อยครับผมนะครับโอเคโอเคครับผมทีนี้พอเราเอาตัวเอ่อ add-on เข้าสู่ตัวเกมแล้วเราต้องเอาไปใช้กับโลกเนาะนะฮะซึ่งเราสามารถใช้กับเอ่อ โลกเดิมก็ได้ครับผมหรือจะสร้างโลกใหม่ก็ได้ผมจะสอนกับโลกเดิมก่อนครับผมนะฮะอ่ะโดยถ้าคุณต้องการใช้กับโลกเดิมอย่างเช่นโลกนี้ผมก็ไปที่กดที่ดินสอข้างๆโลกที่ต้องการปึ๊บ จากนั้นครับผมนะฮะก็ให้เราไปที่เอ่อตรง World Option ครับผมนะเช็คหน่อยเลื่อนลงมาครับผมจนในส่วนของตัว Experimental Gameplay ผมถ้ายังไม่เปิดก็เปิดมันด้วยครับผมนะฮะเพื่อจะได้ใช้ฟีเจอร์ทั้งหมดของ Add-on ครับผมนะฮะอ่ะซึ่ง ถ้าเปิด Experimental Gameplay เนี่ยเขาจะมีแจ้งเตือนครับผมว่าหากคุณต้องการเปิด Experimental Gameplay เนี่ยเขาจะทำการเอ่อ copy โลกตัวเองข้างหน้าเอาไว้ครับผมเพื่อป้องกันโลกเสียจากการเปิด Experimental Gameplay แล้วก็ continue ไปปึ๊บทีนี้โลกถูก copy ครับผมนะครับอ่ะ อันนี้โลกต้องการอันแรกนะก็เลยมีการ copy ออกมาไปอีกโลกหนึ่งครับผมนะฮะถ้าเกิดเราต้องการโลกอันก็ไปที่โลกที่ copy มาที่เขียนว่าเอียข้างหน้าเนี่ยเข้าไปกดดินสอปึ๊บ จากนั้นก็ผมนะฮะก็ไปที่เอ่อตัว Add-on ครับผมนะครับนี่ไปที่ Battle Pack เนาะนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่อะไรนะฮะแล้วก็ไปที่ My Pack ครับผมปุ๊บแล้วก็ทำการกด Activate ครับผมเจ้าตัวเอ่อ Add-on ที่เราใส่ออกมาใหม่ครับผมปุ๊บนี่ครับผมก็จะมีเตือนเรื่อง achievement เนื่องจากว่าการใส่ Add-on พวกจำพวก behavior pack เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงกฎของตัวเกมครับผมนะฮะอ่ะนะมันจะมีผลกับเออพวกเออสกอร์ออนไลน์ผมเพราะว่า achievement ก็เป็นเหมือนสกอร์ออนไลน์เนาะนะฮะเขาต้องการปิดไปตอนที่เราใส่ add-on ซึ่งเราไม่สนใจอยู่แล้ว continue ไปปุ๊บ ส่วนตัว resource ผมนะครับ อันนี้ใช้อัตโนมัติเลยไปที่ D ครับผมนะครับอ่าแล้วก็กดติ๊กถูกไว้ตรงนี้เพื่อเวลาเพื่อนเข้ามามันจะได้โหลดให้อัตโนมัติครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้เรากด play เล่นได้เลยครับผมแต่ทีนี้ผมจะมาลองเออกับการสร้างโลกใหม่ครับผมปึ๊บก็สร้างโลกใหม่กด create new create new world ครับผม แล้วก็ไปเอ่อที่ world option ครับผมนะฮะปึ๊บนี่เราสามารถที่จะเอ่อ มาเปิด experimental gameplay ตรงนี้ได้เลยผมจะได้ไม่จำเป็นต้อง copy โลกเนาะนะฮะก็เปิดไปปึ๊บนะฮะอ่ะจากนั้นก็เป็นที่ตัวเอ่อ add on ครับผมไปที่ L pack เนาะนะฮะอ่ะอันนี้ไม่ได้ใส่อะไรก็ทำการไปที่ my pack แล้วกด activate ครับผมนะครับก็จะมีเตือนเตือนเรื่อง achievement เหมือนเดิมครับผมซึ่งเราไม่สนใจแล้วกด continue ไปปึ๊บ ส่วน resource ใช้อัตโนมัติครับผมนะฮะแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้เผื่อเผื่อเพื่อนเข้ามาเนี่ยจะได้โหลด resource pack ด้วยครับผมนะฮะของตัว add on เนี่ยครับผมนะฮะอ่ะ ทีนี้ผมจะเป็นผม creative จะได้เช็คว่าลงได้ไหมครับผมนะฮะแล้วกด create เลย โอเคอันนี้เราเข้ามาแล้วเราที่ผมสร้างมาใหม่ผมจะไปเช็คว่าของมีไหมแล้วก็ไปเช็คตรงเอ่อ nature นี่แหละแล้วไข่ spawn เนาะนะครับว่ามีของใหม่ในนี่ครับผมมีของใหม่ครับผมนะครับ อ่าโอเค ผมจะลองเสกเจ้าตัวนี้ครับผมนะครับ Vindicator Armor คุณผู้ชมอ่ะไปปุ๊บนี่ครับผมนี่นะฮะก็เป็นอ่า เป็นม็อบของเออ Minecraft Dungeons เนาะนะฮะโอเคก็คือลงได้แหละโอเคก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบ subscribe สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。